สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะ สวัสดีนะบองประโอนกรุบกรุบกันเนี่ย นะสวัสดีนะพี่น้องปองปาย เราก็จะมา แกะแบบด้วยกันเนาะพี่บ่าว เนื่องด้วยอ่า
เดี๋ยวเพียต้องใช้
เราอ่าเคยประสบเจอ ปัญหาเนาะ ก็คือ ทุกครั้งที่เราเอาแผ่นเหล็กเนาะ นะครับเอาเหล็กนะมาทำแบบในการเทปูน แล้วปัญหาที่เจอก็คือเหล็กเนี่ยมันจะเปื้อนปูนเนาะ พอเหล็กเปื้อนปูนเราเอาไปเชื่อมไปอะไรเนี่ยมันก็มันก็ยากเนาะ นะมันต้องได้เจียต้องได้ เอาปูนออกนะ เอฟ ซี ยากนะถ้ามันแห้งแล้วนะ
เนี่ยขัดเอาให้เด็กทำงานเลยนะนี่เนาะ
เดี๋ยวเราก็เลยว่าจะมาแกะ แผ่น นะเหล็กกล่องสามเนาะ เหล็กกล่องสามที่เราเอามาทำเป็นแบบ
กินได้ป่ะกินได้ป่ะ
แกะเลย
เสียง
นะ
กินได้มากเลย
เดี๋ยวเราจะมาแกะ เอฟ ซี เพราะปูอู้หุ้ยใช่เปล่า เดี๋ยวเราจะมาแกะแบบนะท่านผู้ชม ตัวนี้เอาไงนี่ ใช่ป่ะนี่
เก็บไปดมกินกับปานมันเป็นเรียบร้อย ไป
เราจะมาแกะแบบไหนสิ โอ้เรอนิดหน่อยนะสิ อืม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
อืม
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
มาแกะแบบนะ เอฟ ซี ท่านนะ โดยกันเนาะ
นะ
แกะแบบแล้วก็เอาเราจะเอาไปล้างเอาไว้เนาะเหล็กนี่เนาะ
ล่าสุดนะผมก็ ทำการแกะแบบนะฮะด้านหลังเนาะ เพื่อที่จะนำไปล้างนะ เอฟ ซี พอปูนเราก็เริ่มหมาดแล้ว
เราแกะแบบเลย
โว้
โอ้โหกำลังว่าจะไปช่วย
เสร็จเลย
ไม่ทันเลย
วางวางตรงนี้ก่อนนะเตะตีตีตีออกนะ
ว่าเราเคยมีประสบการณ์เนาะ
ปูนที่ปูนแข็งเลยมั้ง
ถ้าเราไม่รีบแกะ
ดีมากเลย
ดีเนาะ
เนี่ย
เดินได้ไหมนี่นั่นแหละ
ปูนจะติดแข็งเนาะเรา
ขอเดิน
ได้อยู่
จะเอาไปทำมันจะไม่สวยนะ
รีวิวหน่อย
แต่ถ้ารออีกสักพักมันจะดีกว่า
เลยตัดสินใจแกะตอนหมาดเลย
ได้แข็งแล้ว เดี๋ยวน้องเขาใช้งานอะไร
แกะตอนหมาดเราก็สามารถเอาไปเช็ดไป
ทำสำเร็จแล้ว
อันนี้คือเราจะเช็ดเนาะ
ล้างได้
สวย
ในตัวเหล็กนี่เนาะ
ใช่ใช้งานต่อ
แล้วก็อันนี้จะเป็นทางเดินทุกท่านเดี๋ยวผมจะรีวิวทางเดิน
ฮะรีวิวทางเดินแล้ว นี่ไงพี่บ่าวทิศแล้ว อือหือ
เพราะเหล็กตัวนี้ถ้าเกิดเราไปใช้งานต่อเนี่ยมันจะ เชื่อมลำบากเนาะ
โอ้โหรีวิวทางเดิน
ไป
ไอ้ย่า
ทางโน้นอะไรนะ
เขาเหรอ
รีวิวทางเดินแล้วสิ
ไอ้ย่าเอาลืมหันกล้องให้พี่บ่าว
เดี๋ยวไม่เลย
เฮ้ยมันแคทวอล์กอันเนี้ย
เมื่อกี้ไม่เห็น
ไอ้ย่า
เอ๊ะ
ไอ้ย่ากลายเป็นแคทวอล์กอันนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืมไอ้ย่า
นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้ย่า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  <laughs>
โอ้
สมัยแต่ก่อนเดินแบบโอ้จำได้อยู่อาชีพเก่า
นั่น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 โอ้โหเดินใหญ่เลย
พี่บ่าวก็เดินแบบด้วยกันตอนนั้น
โอ้เดินดีเนาะ
เพราะว่าผมกับพี่บ่าวเป็นนายแบบคู่กัน
เหรอ
อ๋อ
อืม
โอ้เอว
เป็นนายแบบอ่าขายอาหารหมา
เอวเอว
อ๋อ
เอวไอ้ทีนะ
ผมกับพี่บ่าว
เป็นในแบบอาหารหมา
ว่าดีนะดีกว่าที่เราไม่มีแล้ว
สวยไหม
สวยครับ
มันก็เป็นศิลปะ
ดูดีดิไอลองเดินแคทวอล์กโชว์ดิ นี่ไงนี่ไงเนี่ย
อ้วนไอ้
เฮ้ยดูดูพี่บ่าวโชว์
กันนะ
เอาหน่ะเอาหน่ะ
โอ้
โอ้โหเป็นไงพี่น้อง
อันนี้ก็เช็ดนะ เอฟ ซี ทำความสะอาดเหล็กนะ
ถึงห้องน้ำเลย
โอ้โห
พอดีเลยทุกท่านสวยจริงนะนี่ออกจากครัวปุ๊บ เดินมาเลยนี่
ง่ายๆเลยเนาะ
เพราะว่า เราไปเชื่อมเหล็กทำ โครงการต่อไปเนี่ยมันจะลำบากเนาะ นะครับตอนนี้มันยังเช็ดได้อยู่ใน เอฟ ซี ยังออกอยู่นะฮะ
โอ้ สวย จบปัญหาเรื่องทางเดินไปห้องน้ำ
ครับผมไม่เละแน่นอน
ตอนนี้ก็ ห้องครัว รอปูนมาดเดี๋ยวพรุ่งนี้
นะฮะ
เราก็จะขึ้น
โอบ
ด้านข้างเนาะ
ล้อมครับผม
นะจะทำการแอมพี่น้องแอมปูน แอมห้องครัว
อืมนะเอฟซี
ครับ
สวยเลยนี่
เช็ดทำความสะอาด
ดูดีฮะทุกท่านขออนุญาต
ฝั่งนู้นพี่นายก็เช็ด
เท้า เดิน
นี่เห็นไหม
ตรงนี้สวยเลย
พื้นพื้นแห้งไวนะพี่
โอ้
พอขัดแล้วก็ดูสวยเนาะ
จำเลย slope นิดหนึ่งดูจากสายตาแล้ว slope นิดหนึ่ง
อ่ะฮะ น้ำไหลฝั่งนี้เนาะ
ตามที่ เอฟ ซี แนะนำเลย
ตามที่เราวางแผนไว้เลย
ถ้าฝนสาดปุ๊บไหลปั๊บลงเลยไม่มีท่วมขังแน่นอนนะ
อือฮึ น้ำไม่มีขังแน่นอน จะไหลลงด้านข้างนะฮะ
ส่วนทางด้านนี้ก็
พรุ่งนี้เราก็จะเริ่ม
ทำการเช็ด เช็ดเหล็ก
ล้อมเนาะด้านนู้นนะฮะ
นายก็เช็ดเหล็กอยู่นะ
งานเราเรือเราเรือเรือของครัวเนาะ
ไปดูไหมไอ้ที่ติดเสร็จแล้วนั่นน่ะ
ครับ ครับผมโอ้เดี๋ยวลืมไปชมไอ้
ไปดูเลย เฮ้ย
ไม้เหล็กดัดเลย
โอ้
ชมเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
ดูหน่อย
เดี๋ยวว่าลองดู
เช็ดเหล็กเลยสิ
น้อย
เพราะเอานี้ก็
โอ้
เฮ้ยไม่หวัน
โอ้โหสุดยอดเลยพี่บ่าว
ต้นมะม่วงเนาะดีเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่พูดเหล็กดัดไปดูเลยต้นมะม่วง
เอาเหรอ โอ้โอ้
โอ้
มะละกอนั่นน่ะ
เหล็ก
พี่
ก็ไม่พอ
ดัดอยู่ด้าน
พี่พี่
โอ้ครับผม
นี้ครับ นี่
นี่ก็
น้องให้
ยอดไหม
จะเอาอะไรเกลี่ยปูนออกก่อนเนาะ
ถ่ายรูปหน่อยเหล็กดัดคู่
ฮะ ก็เรียนรู้กันไปนี่แหละ รู้กันไปนี่แหละ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่พี่เอก
ฮะ
สุดยอดเลย
ดีไหม
ตั้งแต่ร่วมงานกับผมด้านหน้านู้นผมไม่คิดว่าพี่เอกจะทำได้ขนาดนี้
ผมเอาละปล่อยปล่อยปล่อยได้เลยก็ดีเลย
<laughs> ไม่ใช่
นี่ก็เช็ดนะสิ
ล้อเล่นล้อเล่น นะ
ทำความสะอาดซะหน่อย
เออฟังมาเออเห็นฟังเลยนะฟังเลย
นี่ทุกท่าน
เออฟังเลยให้มันเหลือ
เสร็จเรียบร้อยนะในส่วนของเหล็กดัดเนาะสองอันด้านข้างนะ
ขอบคุณนะ เฮียปิงเนาะ
ก็เป็นผลงานของพี่เอกนะฮะกับน้องเอิร์ธวันนี้
ของของทุกๆคนของ
ขอบคุณเฮียปิงนะที่
ครับผม
นะเราวันนี้เรา
โอ้
สนับสนุนนะ
เพราะว่าเราแบ่งแบ่งงานกันเนาะ
คือ อ่าแบ่งงาน
ส่งเหล็กมา
อ่า
กันอ่าทาง
นะครับ
ผมก็
ทีมงานก็ไปทา
การที่จะส่งเหล็กจากกรุงเทพมา
ส่วนใหญ่ จะเน้นไปทางสีของผมวันนี้
อ่า
ถึง
เพราะว่าเสร็จ
สกลนครเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเอฟ
เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราไปรวมพลังเกลี่ยปูนกัน
ซี แล้วก็เฮียปิงจัดการให้ได้เนาะ
รถปูนมาเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องใช้คนเยอะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่
แต่คนน้อยๆเนี่ยจะเหนื่อยเนาะ
สุดประทับใจนะเอฟ ซี
ใช่
พอคนเยอะมันก็พรึบเดียวเสร็จ
นะสุดประทับใจจริง
พอเสร็จจากงานปูนปุ๊บเราก็แบ่งงานกันนะ
นะ
เอฟ ซี
จากใจนะ
พี่เอกก็มาทำในส่วนของเหล็กดัดตรงนี้เนาะ
แล้วก็อนุโมทนาสาธุนะฮะ
ผมก็งานสีนะฮะ ก็มีน้องเอิร์ธเนาะ
กับเฮียปิง
ใช่
คอยช่วยพี่เอกตรงนี้แล้วก็วิ่งไปทาสีบ้างมาตรงนี้บ้างนะวิ่งไปวิ่งมาส่วนพี่นายก็ไปในงานของขัดผิวปูนนะฮะ
กิจการก็ขอให้รุ่งเรืองเนาะ นะครับ ทำอะไรก็ขอให้ นะรุ่งเรืองนะครับ
ขัดหน้าปูนไปเมื่อกี้ก็เพิ่งเสร็จ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะครับ
นะครับ
ก็แบ่งงานกันทำนะฮะ
ผมก็ทำการเช็ดเหล็ก
รวมด้วยช่วยกันแต่เราทุกคนก็วันนี้ต้องบอกว่าปวดหัวกันหมดเลย
เบื้องต้น เสร็จเรียบร้อยเนาะ
เมา
เมา
นะครับเอฟซี
นะครับเอฟ ซี
พร้อมเอาไปใช้งานต่อไปได้เลย
โอ้ใครมีวิธีแก้เมาสีนะก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะ
นะครับ
นี่เราเรือไม่ได้
เผื่อว่าใช่วิธีแก้เมาสี
เรียบร้อยนะ เอฟ ซี เหล็ก
กินเป๊ปซี่บ่
นะครับเช็ดเรียบร้อย นะครับ
อ่าส่วนพี่แดก็เมื่อกี้ก็เพิ่งกลับมาจากป่าเห็ดนะครับผม
ตรงนี้ก็สามารถเดินเหินได้นะ
ก็ได้เห็ดมาเยอะมาก เอฟ ซี เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูก่อน
โอเคนะ เอฟ ซี
นี่ เอฟ ซี
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นะก็
อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ไอ้ยา
แกะแบบแกะอะไรเรียบร้อยนะฮะพร้อม
นี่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 
นี
พ่รุ่งนี้ก็น่าจะ
ผลงานของคนบ้าเห็ดนะครับ
เริ่มทำการ
เอฟ ซี
นะครับ กั้นห้องครัวเนาะ
งานอย่างถุงใหญ่ๆงานของเราเดี๋ยวผมปิด
นะครับ นี่ เราแกะแบบเรียบร้อยโอ้ดูดิอย่างหนา
ประตูให้ดูหน่อย
เอฟ ซี
เพราะว่าผมชอบมากเลยสีด้านหน้าเนี่ยพอทาแล้วมันสวย
ดูดิหนากว่านิ้วผมอีก นะ ดู
เดี๋ยวลองปิดประตูให้ดู
นะครับ นิ้วผมนี่
เป๊หลบก่อนลูกเป๊หลบลูก
ยาวแค่ไหน อันนี้หนากว่าอีกแสดงว่า
เป๊หลบ
มาตรฐาน นะครับผม
ขออนุญาตลองปิดประตูนะฮะ
โอเคครับผม ก็ ฝากคลิปนะไว้เท่านี้นะสวัสดีครับ